คุณแรมกำลัง ลอง iPod Shuffle นะครับ ก็เดี๋ยวจะขี่จักรยาน แล้วก็ ออกไปแถวๆนี้สักหน่อย ออกจากบ้านไปเนี่ยนะครับ ลองดูว่าเขาใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ เอาละ ไหนคือถ่ายนะครับ เรากำลังจะออกแล้วก็ไปครับนี่ ถนนนครอินทร์นะครับ เรากำลังเข้าถนนนครอินทร์เมื่อกี้ตรงหน้าหมู่บ้านเราเนี่ยเรียกว่า ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ วงแหวนรอบนอก อันนี้จะเป็น ถนนที่มันเชื่อมวงแหวนรอบในนะครับ ถนนนครอินทร์เนี่ยก็จะ ตรงดิ่งไปนะครับ จนกระทั่งถึง สะพานพระราม 5นะครับ ที่ตัดใหม่ แถวนี้ก็ คน แถวบรรทัดทองที่ขายอะไร ยนต์ด้านเยาวจักรวรจักรตรงนั้นก็มาซื้อที่แถวนี้ครับ เยอะแยะนะครับทีนี้ก็จะเป็น เชียงกง แหล่ง ที่2 3อะไรเงี้ยของเขานะครับ ค่อนข้างเยอะแถวนี้ โอ้ นี่เจอคุณตาปั่นจักรยาน เยี่ยมไปเลยลุง เนี่ยครับคุณจะเห็นว่า หมู่บ้านสัมมกรครับ พระราม 5ถึงละถึงตลาดละ ก็เป็นตลาดตอนเย็นนะครับ ปึ๊บยังไงตลาดพระราม 5ครับแล้ว เราไม่เอาที่ล็อกจักรยานมันจะหายไหมเนี่ย ต้องลองดูนะครับ ถึงแล้วครับ เราถึงที่ตลาดแล้วเดี๋ยวจะทำไงดีอะ จอดไม่ได้ครับเดี๋ยวจะต้องหาย นี่แม่ค้าเขา น่ารักโอเคตลาดพระราม 5ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอได้อย่างเดียว แม่ค้าใส่เสื้อแดงคนสวย แม่เราไม่ชอบเสื้อแดงเราไปกว่าสลามอะลัยกุล พี่เอา เนื้อลูกมะพร้าว เอาโลนึงเอา เนื้อนะเพราะว่าเมียเขาไม่กินเนื้อไม่กินมัน ก็เป็นร้านฮาลาลนะครับนี่
120 บาทครับ
120นะครับ เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ให้รู้ให้ จะได้รู้บอกเมียว่ามาตลาดจริง
อ๋อ
<laughs>
ครับผม
ขอบคุณครับ
430โลละ600
เฉือนก็ไม่ได้ใช่ไหม
ฮะหั่น
อ๋อไม่มาหั่นได้เหรอ
มันเหลือน้อยแล้วไม่หั่น
อ๋อไม่หั่นแล้วโอเคลดหน่อยสิ จะได้ซื้อทั้งชิ้น นี่ เมียรู้ว่าซื้อปลาชิ้นละ400โดนด่าแน่นอน
<laughs> มันอร่อยซื้อไปเถอะเนื้อทั้งนั้นไม่มีกระดูกเลย
ถ้า ปลาเก๋าเราจะต้องไปกินกับอะไรดีนะ